ครับมารีวิว เครื่อง 5L ครับติดตั้ง Turbo CT20 ครับ เขา Header Mighty ตระกูล L ครับ ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเดินระบบน้ำมันแล้วเป็น สายเข้าเป็นสายถัก ครับ ก็ มี ผมปรับ ตั้งตูดปั๊มนิดนึงของเก่าเขาคายมาเยอะมาก ครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน อันนี้งานยังไม่ได้จบดีครับเหลือเดินท่อข้ามแล้วก็ท่อข้ามทั้งไปทั้งกลับครับ แล้วก็เก็บงานท่อน้ำมันอีกนิดนึงครับ ก็จบละจากคนนี้ก็คงจะส่งงานได้เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกัน ครับ